Into the clouds I'm gonna fly. Sunshine and rain will all be mine, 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 oh mine, oh I'm gonna take it, I'm gonna keep it, I'm gonna go and run away then
ห้างจากแค่กรุงเทพปริมณฑลมีไปทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
แล้วเกมมันเดินยังไงต่อได้จุดเปลี่ยนคืออะไรที่เริ่มได้ลูกค้าเข้ามา
ครับตอนนั้นเฟสแรกที่เราไม่มีแบรนด์
ครับ
ลูกค้าไม่เชื่อในบริการของเราทำให้เราจำเป็นต้องจ้างพรีเซนเตอร์ครั้งแรกที่เราจ้างพรีเซนเตอร์คือคุณติ๊กเจษฎาภรณ์
ให้ติ๊กดูแลความคิดถึงของคุณนะครับ
สาเหตุที่เราเลือกคุณติ๊กเพราะว่าคุณติ๊กเป็นผู้ชายที่อบอุ่น เป็นผู้ชายที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่เคยมีข่าวไม่ดี
อืม
นะครับเป็นพระเอกตลอดกาลนะฮะดังนั้นเหมือนธุรกิจขนส่ง สำหรับธุรกิจขนส่งแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อ ฉันเอาของไปให้คุณช่วยฉันส่งนะ
อืม
ฉันเอาเงินให้คุณแล้วไม่พอฉันต้องเอาของมาให้คุณด้วย
อืมจริง
เขาต้องเชื่อคุณขนาดไหนถึงจะกล้าทำแบบนี้
Into the clouds I'm gonna fly. Sunshine and rain will all be mine, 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 oh mine, oh I'm gonna take it, I'm gonna keep it, I'm gonna go and run away then ride, I'm gonna ride, ride to the sky.
Thunder Thunder Express จะส่งเร็วส่งไวก็ส่ง Thunder Express Thunder Thunder Express จะส่งใกล้ส่งไกลส่ง Thunder Express Thunder Thunder Express จะส่งเร็วส่งไวก็ส่ง Thunder Express Thunder Thunder Express จะส่งใกล้ส่งไกลส่ง Thunder Express อยากส่งของไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ส่งให้เร็วทันใจ Thunder แน่นอน อยากส่งของจะใกล้หรือไกลส่งให้เร็วทันใจ Thunder Express Thunder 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 Express.